Telos 95 เป็นหนึ่งในสารอาหารนั้นนะครับ Telos 95 ผลิตมาจากการผสมผสานระหว่างโอเลีย 25 ซึ่งเป็นสารสกัดมะกอกและมาจากสารสกัด Reverse Wine ครับที่สกัดมาจากองุ่นนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ยืนยันประสิทธิภาพการชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์และลดอายุของเซลล์ด้วยงานวิจัยของตัวเองที่รับการตีพิมพ์ในวารสาร HealthMed ปี 2019 และได้รับความร่วมมือจาก Princeton Consumer Research ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยการให้อาสาสมัคร 50 ท่าน อายุระหว่าง 30 ถึง 65 ปี รับประทาน Telos 95 ขนาดเพียงวันละ 95 มิลลิกรัมต่อวัน ติดต่อกัน 6 เดือน หลังจากครบ 6 เดือนแล้วนะครับ เขานำอาสาสมัครนั้นมาตรวจอายุของเซลล์ พบว่าอายุของเซลล์เฉลี่ยเนี่ยลดลงไปถึง 7.43 ปีเลยทีเดียวครับ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับอาสาสมัครที่มีอายุเซลล์ลดลงได้มากที่สุดเนี่ยอยู่ที่ตัวเลขการลดลงถึง 30 ปีเลยทีเดียวทำให้ Telos 95 เป็นสารสกัดที่มีความน่าสนใจครับ